สวัสดีครับ อ่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Center Winnership นะครับทุกๆวันพฤหัสเราจะมีการเอ่อเรียนรู้นะครับแล้วก็พัฒนาสมองแล้วก็มาเติมปัญญากันนะครับสำหรับหัวข้อวันนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆและวันนี้เนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งวันดีๆที่เราจะมีการอัดเสียงให้กับผู้ฟังทางบ้านไปฟังต่อได้บนรถด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนส่งเสียงถึงคนทางบ้านด้วย เก่งมากๆเลยเรื่องอย่างเงี้ย <laughs> โอเคอ่ะวันนี้ครับเป็นหัวข้อที่ ค่อนข้างสำคัญสุดๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในธุรกิจเราเนี่ยนะครับการขยายธุรกิจทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าการขยายธุรกิจของเราเนี่ยจะมีการสื่อสารกับมนุษย์หรือผู้คนเป็นหลักถูกไหม อ้าวฮัลโหล ช่วยเป็นหน้าม้าหน่อยนะครับเพราะเราอัดเสียงนะครับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการสื่อสารเนี่ย จะต้องมีการพูดคุยกันถามตอบถูกไหมครับและทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะขยายธุรกิจเนี่ยนะครับให้ คนทั่วๆไปเนี่ยมาร่วมจอยกับเรานะครับการถามการตอบการให้ข้อมูลเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับและยิ่งในยุคนี้นะครับเป็นยิ่งยิ่งเป็นเป็นยุคที่เรียกว่าเป็นยุคโซเชียลนะครับมีการสื่อสารกันรวดเร็วมากขึ้นถ้าเกิดเรามีการให้ข้อมูลที่ช้าไปหน่อยเดียวนะครับธุรกิจยุคนี้เป็นไงฮะแข่งขันกันเร็วไหมฮะ เร็วและรุนแรงมากจุกถูกไหมครับความเร็วเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ความแม่นยำบนความมีประสิทธิภาพในการตอบคำถามก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับเป็นการเอ่อเรียกว่าเป็นทักษะของชี้เป็นชี้ตาย นะครับในการที่เราจะขยายธุรกิจได้เลย นะครับใครเห็นว่าหัวข้อนี้เอ่อเป็นหัวข้อที่เอ่อคิดว่าอยากอยากอยากเรียนนะครับ อ้าว จ้ะ นะครับ นะครับเอ่อโอเคก็แน่นอนครับวันนี้เราจะรวบรวมหัวข้อของการตอบคำถามนะครับในเชิงของเอ่อการที่เราเอ่อไปวิเคราะห์มาแล้วว่าในขณะที่เรากำลังขยายธุรกิจเนี่ยนะครับผู้ที่สนใจธุรกิจเราเนี่ยชอบมีคำถามอะไรบ้าง บางคำถามก็เป็นคำถามแบบทั่วๆไปนะครับและบางคำถามก็เป็นคำถามแบบในเชิงแบบเจาะลึก นะครับไม่รู้ว่าทุกท่านเคยเจอกันเอ่อเจอเอ่อผู้มุ่งหวังเนี่ยถามคำถามอะไรที่แบบแปลกประหลาดกันบ้างไหมฮะ หัวเราะนี่แสดงว่าเจอใช่ไหม หรือจริงๆแล้วเราเองนั่นแหละครับที่แปลกประหลาดเอง บางทีบางทีเราก็คิดไปเองนะนะครับแต่มันมีมันมีมีคนที่ถามจริงๆแล้วก็มีหลากหลายอาชีพถูกไหมครับเพราะว่า ธุรกิจเราเนี่ยเราเปิดรับคนทุกๆทุกๆอาชีพเพราะฉะนั้นจะมีบางอาชีพหรือบางมุมมองนะครับบางคนก็จะมีมุมมองบางอย่างที่บางทีก็ยากแก่การตอบข้อสงสัยนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับวันนี้เราคัดทุกๆคำถามนั้นมาอยู่ในหัวข้อวันนี้แล้วและที่สำคัญคือเรามี วิทยากรรับเชิญสามท่านนะครับที่เป็นระดับอ๋องเลยนะครับเรียกว่ามีประสบการณ์แต่ละคนนะเกือบเกือบสิบปี นะครับเรียกว่าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ทำธุรกิจเนี่ยเจอมาทุกรูปแบบ นะตอบมาแล้วเป็นพันๆเป็นหมื่นๆคำถามเพราะฉะนั้น ยืนยันได้เลยว่าคำการการตอบแต่ละคำถามเนี่ยแน่นอนครับมีการคัดกรองมาแล้วและและผู้คนที่มาร่วมเป็นวิทยากรรับเชิญเนี่ยนะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับแบบเห็นเป็นรูปธรรมเลยนะครับโอเคไหมพร้อมไหม อ่ะเรามาพบกับท่านแรกนะครับท่านแรกนั้นเป็น ปัจจุบันนะครับท่านเป็นหนึ่งในผู้ที่ก่อตั้ง องค์กร Winnership ของเรานะครับอดีตท่านก็เป็นพนักงานประจำนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยดำรงตำแหน่ง ระดับ Regional Executive Business Associate นะครับแล้วก็มีรายได้สะสมนะครับเป็นสโมสรสิบล้านแต่รายได้รวมๆจริงๆเนี่ยน่าจะเกินยี่สิบล้านและน่าจะเข้าใกล้สามสิบ สิบล้านเร็วๆวันนี้นะครับแล้วก็เป็นผู้หญิงมหัศจรรย์ครับที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสามสิบปัจจุบันยังโสดอยู่ น่าเสียดายไหมต้องแย่งกันนะครับต้องแย่งกันนะครับไม่เป็นไรครับไปพบกับท่านนี้เลยดีกว่าคุณนกอรอนงค์ ศิริวานิช แน่นอนครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนของทีม ของบุคคลที่มาจากอาชีพพนักงานประจำนะครับนะครับ ได้เลยครับเชิญนั่งเลยครับนั่งก่อนครับนะครับอีกหนึ่งตัวแทนของผู้ที่ จะมาร่วมเป็นวิทยากรของเราในวันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวแทนของนักธุรกิจนะครับอดีตเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ ทำธุรกิจไซส์ระดับ สิบถึงยี่สิบ ล้านต่อปีปัจจุบันมา full time กับที่นี่แล้วนะครับแล้วก็ดำรงตำแหน่ง Area Executive Business Associate นะครับรายได้สะสมก็ใกล้ๆยี่สิบ ล้านแล้วนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งสโมสรเอ่อสิบล้านนะครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับพี่ตู่กิติพงศ์กัมพูจันทลิน
อยู่ที่ฟ้าใช่ปัญหาฝันนั้นไม่เกินความหันหน้าเข้าหากันและเชื่อ
อ่ะสองคนยังไม่พอนะครับมีอีกหนึ่งตัวแทนครับของเอ่อ เป็นอดีตพนักงานประจำเช่นเดียวกันแต่เป็นบุคคลที่เรียกว่าทรงประสิทธิภาพนะครับเพราะอดีตนั้นเธอเป็น นักศึกษาที่จบเกียรตินิยมนะครับจากมหาลัยชื่อดังแล้วก็ทำงานเนี่ย อยู่ในองค์กรที่เรียกว่าเป็นองค์กรใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับปัจจุบันก็มา full time กับธุรกิจนี้เป็นหนึ่งตัวแทนของคนที่เกลียดธุรกิจเครือข่ายแบบสุดไส้นะครับแต่ปัจจุบันนั้นมีรายได้สะสมมากกว่าสิบล้านแล้ว Area Executive Business Associate นะครับพี่ต้อยสุจิตาตู้จินดา นะครับผู้เข้าประกวดสามท่านก็พร้อมแล้ว นะครับ พร้อมแล้วครับเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับอ่าเชิญนะครับตามสบายเลยครับ ก็แน่นอนครับเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าหัวข้อเราวันนี้เนี่ยคือหัวข้อการตอบข้อโต้แย้งนะครับข้อโต้แย้งคืออะไร นะครับมาเข้าใจกันก่อนว่าคำว่าข้อโต้แย้งเนี่ยมันเป็น ความหมายมันประมาณไหนนะครับใช่การโต้เถียงกันไหมหรือยังไงนะครับอ่ะเริ่มจากท่านแรกดีก่อนนะครับคุณนกนะครับให้ความหมายของข้อโต้แย้ง
ค่ะ ก็ขอบพระคุณ เอ็ม ซี มากๆนะคะปรบมือให้ เอ็ม ซี อีกครั้งนึงได้ไหมคะ พูดซะลอยเลยนะคะว่าเราเป็นใครอะไรยังไงนะคะก็ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องว่าวันนี้เราเราคุยกันในเรื่องของการรู้จักรู้หัวข้อไหมคะวันนี้เรียนเรื่องอะไรคะ หัวข้อการตอบข้อโต้แย้งนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยเวลาเราจะตอบเรียนเรื่องนี้เนี่ยสิ่งสำคัญมากๆเรื่องหนึ่งก็คือเราต้องรู้ว่ามันคืออะไรแล้วเราก็ต้องแยกแยะมันให้ออกก่อนนะคะอันนี้ก็ ข้อโต้แย้งเนี่ยง่ายมากๆเลยก็คือก็คืออะไรคะ ก็คือข้อโต้แย้งก็คือเขาไม่เห็นด้วยกับเราด้วยอะไรบางประการนะคะแต่ว่าที่จะบอกก็คือส่วนใหญ่ก็คือข้อโต้แย้งจะมีอยู่สองแบบก็คือข้อสงสัยกับข้อกังวล นะก็จะมีเป็นอย่างนี้แหละนะคะไม่มีมากเหนือไปกว่านี้ นะไม่มีเหนือไปกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ย จะบอกว่าเวลาเราไปสปอนเซอร์เราจะเคยเจอไหมคะข้อโต้แย้ง ปกติเวลาไปสปอนเซอร์มีไหมโอ้โหพูดอะไรใช่ดีโอเคทำอยากทำทำไมไม่มาชวนตั้งนานแล้วเป็นอย่างนี้ไหมคะ ไม่ไม่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าไม่ใช่อย่างนี้ก็จะมีคำถามตอบกลับเรามาถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเวลาเราเรียนไปแล้วเนี่ยเราเข้าใจในแต่ละคำถามแล้วก็เข้าใจในหลักการในการที่จะตอบคำถามเหล่านี้เนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เราทำงานง่ายแล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ให้เขาฟังได้ด้วยฉันก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือข้อโต้แย้งก็คือจริงๆแล้วเป็นสัญญาณที่ดีซึ่งโดยปกติมันจะมีอยู่ทั้งสองชนิดด้วยกันนะคะเขาเรียกว่าข้อโต้แย้งจริงๆ ที่เป็นข้อสงสัย กับข้อกังเอ่อเป็นข้อสงสัยกับข้อกังวล ฟังฟังดูแล้วต่างกันไหม ข้อสงสัยข้อกังวลง่ายๆเลยข้อสงสัยก็คือว่าเขาถามมาในลักษณะอยากได้คำตอบที่เป็นความจริงคือเขาอยากได้แฟกต์นะคะอยากได้ข้อมูลนะคะแต่ถ้าเป็นข้อกังวลจะเป็นข้อคำถามในลักษณะที่มีความกังวลใจ เกี่ยวกับตัวเขานะคะเป็นเรื่องเชิง emotional เป็นเรื่องเชิงแบบความรู้สึกนะโอเคมีสองแบบแบบนี้โอเคไหมแล้วเราเข้าใจแล้วเราก็ได้ตอบได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะทีนี้ อย่าไปกลัวเวลาเจอข้อโต้แย้งนะคะจริงๆเนี่ยเวลาเราไปสปอนเซอร์คนถ้าเราเจอคำถามนกจะบอกว่านี่คือข่าวดี คนที่เขาไม่ตั้งใจฟังอ่ะเขาไม่ถามหรอก ถูกต้องไหม เวลาใครใครเคยสปอนเซอร์คนมามากกว่าสิบคนบ้าง อ่านะคะถ้าใหม่สักหน่อยเนี่ยคืออยู่มาสักพักนึงเนี่ยเราเริ่มสปอนเซอร์คนเยอะแล้วนกจะแอบบอกท่านนิดนึงว่าคนนั่งนิ่งๆน่าคิดเครียดถามเยอะๆเนี่ยจริงๆนกชอบนะใหม่ๆนกไม่ค่อยชอบหรอกเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเราเราเอาเขาไม่อยู่ตอบไม่ได้นะคะแต่เดี๋ยววันนี้ท่านฟังห้องนี้เสร็จแล้วฟังแผ่นนี้เสร็จแล้วท่านเคลียร์แน่นอนโอเคไหมแล้วจะเราจะรู้เลยว่าจริงๆคนที่ถามเยอะๆหรือหน้านิ่งๆแบบรอเอาคำตอบอะท่านไม่ต้องไปกลัวเลยคนเหล่านี้ข้อดีของเขาคือเขากำลังรอดูว่าเราตอบได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเราเคลียร์ได้ตอบได้เนี่ยนกจะบอกเลยว่าธุรกิจนี้เนี่ยเขาโอเคกับท่านแน่นอนโอเคไหมคะแต่แบบประเภทอ๋อใช่อ๋อนั่นน่ะสิเออพี่กลัวอย่างนั้นแหละโอ้ใช่นั่นน่ะสิเนาะเออเข้าใจเห็นด้วยพวกเนี้ย ท่านอย่าไปดีใจนะคะส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเป็นเป็นการล่อลวงเรานะคะ <laughs> ล่อลวงให้เราสบายใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโดยประสบการณ์แต่อย่างไรก็ตามก็ดีทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องกังวลเนาะทีนี้ให้เราเข้าหัวข้อหลักถัดไปเลยไหมพี่เมย์ ทีนี้การเตรียมตัว
ได้เลยครับ
การเตรียมตัวในการตอบข้อโต้แย้งก็ต้องมีการเตรียมตัวเช่นเดียวกันนะคะรู้สึกเหงานะคะยืนอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะ <laughs> นั่งพูดเคยคราวที่แล้วเคยนั่งพูดแล้วมันไม่มันนะต้องลุกขึ้นมายืนเออมันคนละแบบเลยเฮ้ยนะคะ ก็จะบอกว่าหลักการในการเตรียมตัวการตอบข้อโต้แย้งก่อนจะไปเนี่ยต้องมีการเตรียมตัวถูกไหมไปไหนก็ต้องเตรียมตัวนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาช่วยช่วยกันแชร์นะคะวันนี้ก็ เมื่อกี้เขาบอกอะไรนะพี่เมย์บอกว่าเชิญอ๋องนะคะนี่เชิญเทพมานะคะ เมื่อกี้จุดธูปสิบหกดอกแล้วเชิญมาก็จะบอกว่า หลักการจำเป็นมากๆคือก่อนที่จะไปท่านต้องเตรียมตัวให้ดีนะคะถ้าเป็นนกเนี่ยนกก็จะเรียนแนะนำท่านว่าในเชิงของการเตรียมตัวเนี่ยอย่างแรกที่ท่านต้องมีเลยท่านว่ามีคืออะไรคะ อ่ะขี้เกียจเราต้องตอบแล้วค่ะความรู้ถูกต้องไหมท่านจะไปตอบเขาได้เนี่ยถ้าเวลาเราจะไปชวนใครสักคนเนี่ยแล้วเราจะไป present เขาเนี่ยตอบไม่ได้นี่จบหมดเลยไหมคะ ตอบไม่ได้นี่จบเลยนะเขาจะมั่นใจไม่มั่นใจในตัวเราเนี่ยหรือเขาจะเชื่อในสิ่งที่เราเคลียร์ให้เขาฟังไหมเนี่ย มันอยู่ที่ว่า เราเรียนรู้มากพอหรือเปล่าฉะนั้นก่อนไปสิ่งที่เราต้องทำการบ้านคืออะไรหนึ่ง บริษัทเราเป็นใคร สินค้าเราดีอะไรยังไงเป็นยังไงใครผลิตบริษัทเราเป็นบริษัทประเทศอะไรอะไรประเภทนี้นะคะเพราะบางคนไปหาคนอื่นเนี่ยยังงงๆอยู่เลยนะว่าเอ๊ะบริษัทเราเป็นบริษัทคนไทยหรือเป็นบริษัทอเมริกานะ หรือเป็นบริษัทของยุโรปหรือเปล่าหรือเป็นบริษัทของประเทศอะไรคือเรายังงงๆอยู่เลยนะคะคนอื่นงงไม่เป็นไรแต่ถ้าเรางงนี่มีปัญหาละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเตรียมตัวในเรื่องของ บริษัทนะคะสินค้าแล้วก็ในเรื่องของโอกาสทางธุรกิจธุรกิจเราเป็นยังไง Unilever Network เนี่ยมีคอนเซ็ปต์ทางธุรกิจยังไงหลักการเป็นยังไงนะคะ วิธีการอธิบายแผนคร่าวๆเป็นยังไงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าบริษัทสินค้าแผนการตลาดเนี่ยท่านต้องค่อนข้างที่จะแม่นพอสมควรนะคะในการที่จะไปตอบเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า ถ้าเรามีอาวุธครบพร้อมคือมีความรู้ครบพร้อมเวลาไปรบเนี่ยสบายใจไหมคะ ไม่ได้ให้ท่านไปรบกับใครแต่หมายถึงเปรียบเทียบให้ฟังโอเคไหมสบายใจไหมถ้าถามอะไรตอบได้ถามอะไรตอบได้ถามอะไรตอบได้โอเคไหมไม่ถามอะไรอึ้ง อึ้งอึ้งอึ้งสามครั้งจบละ นะคะ first impression ก็สำคัญมากๆเลยเนาะแล้วเนี่ยไปแบบที่มีความรู้พร้อมๆนะคะอย่างที่สองเลยก็คือเตรียมใจ เมื่อกี้เตรียมอะไรคะ ความรู้ครั้งที่สองคือเตรียมใจเตรียมใจอะไรนะคะ ให้ทำดีที่สุดนะคะหลักการคือให้ทำดีที่สุดทำใจสบายๆไปแล้วเนี่ยนะคะขอให้แบบไปแบบยิ้มยิ้มนะไม่ใช่แบบแบบไป ไปเอามันลงกัน รู้ไหม มันแข็งนักใช่ไหมไปเอามันลงทำธุรกิจแบบนี้ท่านไม่ก้าวหน้าแน่นอนเพราะว่าอะไรเราตั้งใจไปเนี่ยเราก็ไม่ได้จะเอาเขามาเป็นเพื่อนเราแล้วอะเราตั้งใจจะไปเอาเขามาเป็น คือเขาเรียกไม่ใช่ win-win อ่ะคือมี win-lose คือเฮ้ยฉันชนะแกหรือแกชนะฉันถ้าวันนี้แกตอบฉันไม่ได้ฉันตอบแกได้หมดแกก็ต้องมาเป็นทีมงานของฉันคือมันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบที่ดีอ่ะนะคะมันไม่สร้างสรรค์อ่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปแบบสบายๆคือไปเปิดใจเขานะคะตั้งใจว่าเราจะไปให้ข้อมูลเขานะไปมอบอะไรที่เป็นสิ่งดีๆให้กับเขานะคะอันนี้ก็เป็นหลักการสองข้อที่แบบอยากจะฝากในการเตรียมตัวนะคะทีนี้ยังไม่หมดนะคะหลักการต่างๆก็ยังไม่หมดนะคะทีนี้เราจะต่อไปด้วยหลักการของใครดีคะ
อ่ะพี่ตู่ก็ได้ครับ
พี่
พี่ต้อยเอาพี่ต้อยก่อนนะ
พี่ต้อยพี่ต้อยพี่ต้อยก่อนแล้วกันนะคะอ่าพี่ต้อยเชิญค่ะ
อะค่ะ คราวนี้ถ้าหลักการตอบข้อโต้แย้งนะคะ ของได้เลยอย่างแรกบางคนคิดว่าเฮ้ยคนจะตอบข้อโต้แย้งเก่งต้องเป็นคนพูดเก่งหรือเปล่าใช่ไหม แต่ที่จริงนะคะ อย่างแรกเลยท่านต้องเป็นนักฟังที่ดี นะคะ เพราะอะไรคะบางทีเวลาเขาพูดมาเนี่ยนะคะ ท่านต้องฟังก่อน เราไม่ใช่ฟังแค่บอก upline ให้ฟังนะ แต่ต้องฟังแบบเข้าใจเขาอะ ฟังนะคะสบตาเขาอย่างที่บอกเนาะพอท่านฟังดีๆแล้วเนี่ยท่านจะได้ข้อมูลข้อโต้แย้งที่แท้จริง นะคะของเขาว่าเขากังวลอะไรอยู่นะคะแล้วคราวนี้นะคะพอเวลาท่านท่านฟังปุ๊บเนี่ยนะคะท่านต้องพยายามหาข้อโต้แย้งที่แท้จริง บางทีหลายอันที่ผ่านมาเนี่ยไม่ต้องตอบเลย เขาจะค่อยๆมาบอกกับท้ายที่สุดเนี่ยเขากังวลเรื่องไหนอันนั้นนะจริงๆแล้วท่านค่อยแก้อันเนี้ย นะคะบางทีบอกอุ้ยพี่ไม่มีเวลานู่นนี่นั่นแต่ที่จริงในใจเราก็รู้ว่าเขาพอมีเวลาแล้วเขาก็บอกอุ้ยแต่พี่ก็ลูกเล็กนู่นนี่นั่นนี่ท้ายที่สุดเขาบอกว่าเนี่ยแต่พี่เคยทำมาแล้วแล้วแบบมันไม่เคยสำเร็จมาก่อน ท้ายที่สุดแก้สุดท้ายเลยจบ จริงๆนะคะนะดังนั้นเนี่ยค่ะตรงนี้เป็นหลักการที่สำคัญฟังให้มากพอดูความกังวลดูหลายอย่างแล้วหลักการตอบข้อโต้แย้งนะคะก็คือไม่ใช่โต้เถียงไม่ใช่เอาชนะ นะคะเราต้องการให้ข้อมูลให้เขาคลายกังวลให้เขามั่นใจให้เขามีข้อมูลเพิ่มการที่จะเอาชัยชนะใครเนี่ยไม่ใช่เลยแล้วสุดท้ายเลยทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานความจริงใจ อันนี้สัมผัสได้นะคะนะ เพราะว่าธุรกิจเราอะค่ะถ้าสมมติเราตอบทุกอย่างอะมันจริงใจอะแล้วมันซินเซียมันแบบ มันมันเวลาตอบไปมันจะอะไรคะมันรู้สึกแบบดีมากๆอะนะคะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะได้มั่นใจเลยว่า prospect เขาสัมผัสได้ต่อให้วันนี้เขายังไม่พร้อมทำธุรกิจกับท่านหรือนะคะเขายังอาจต้องการบางอย่างเพิ่มเติมแต่เชื่อเหอะอย่างน้อยท่านได้ใจเขาอะเกินครึ่งแล้วอะค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ตู่มีเสริมอะไรไหมเอ่ย
ได้ครับ ก็เมื่อกี้ที่คุณนกกับคุณต้อยเนี่ยแจ้งบอกหลักการไปแล้วนะครับว่าหลักการในเชิงของการเตรียมตัว แล้วก็แนวคิดของเรานะครับ ในส่วนผมเนี่ยผมอยากจะฝากเรื่องของหลักการในการตอบดีกว่านะครับ เป็นวิธีการเลยในการที่จะพูดพูดแบบไหนนะครับ แน่นอนแหละข้อแรกคือต้องมีสติก่อน เพราะบางทีเวลาเราเจอคำถามมาหรือข้อโต้แย้งมาเราเราอาจจะมีอารมณ์ร่วม แต่อารมณ์ร่วมนี่ไม่ใช่อารมณ์ร่วมแบบแบบแบบเป็นเรื่องของเขานะอารมณ์ร่วมแบบของขึ้นน่ะเคยเป็นไหมของขึ้นโอ้โหพูดงี้ อย่างเช่นบางคนบอกว่าอะไรบริษัทอะไรไม่เคยรู้จักเลย Unilever อะไรบริษัท no name เปล่าอะไรอย่างเงี้ยของขึ้นไหมบางคนของขึ้นนะครับของขึ้นของตัวเองขึ้นนะครับเหมือนจะบอกว่ากลายเป็นทะเลาะกันอะไรไปอยู่ไหนมาแกไม่รู้จัก Unilever อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นไปว่ากันไปนะครับก็ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนนะครับที่คุณนกบอกแต่คราวนี้หลักการท่านต้องจำหลักการมันด้วยแต่ด้วยหลักการมันต้องไม่เยอะเราก็ไม่ซับซ้อนมากนะครับเราเราใช้หลักการสามอย่างก็คือ feel felt แล้วก็ found นะครับ feel คืออะไรท่านต้องเอ่อเข้าใจก่อนนะครับว่าด้วยธรรมชาติของคนที่กำลังที่เราคุยกับเขาเนี่ยแล้วเขายังไม่ได้เปิดใจในธุรกิจนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นข้อกังวลซะส่วนใหญ่พอเป็นข้อกังวลมันเกี่ยวกับความรู้สึก มากกว่าแฟกต์ มากกว่าข้อเท็จจริง ถ้าข้อเท็จจริงไม่ยากครับอย่างที่คุณนกบอกรู้จักบริษัทบริษัทเรารู้จักดีแผนดี สินค้าดีถ้าเรารู้จักจริงๆนะถ้าว่าพวกเราตอบได้ไหม ถ้าเขาถามมาตรงๆอ่ะอ่ะเนี่ย บริษัท เป็นบริษัทอะไรอ่าสมมุติเขาไม่รู้จักท่านตอบได้ไหม มันก็ตอบตรงๆเลยแต่ส่วนใหญ่มันไม่ใช่ไงเวลาท่านเจอตอบข้อโต้แย้งจะเป็นคำถามแบบบางคนก็แนวกวนๆไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับงั้นท่านต้องเข้าใจนี่คือเรื่องของความรู้สึกนั่นเองนะครับท่านต้องมีความเห็นด้วยกับเขาเข้าใจเขานะครับและที่สำคัญเนี่ยท่านว่าคน เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ คนที่ไม่เคยทำธุรกิจนี้นะนะครับส่วนใหญ่จะรู้สึกเหมือนเหมือนกันไหมที่รู้สึกว่าอาจจะเนกาทีฟหน่อยๆหรือไม่ก็ ดูข้อมูลไม่ค่อยถูกต้องมาเท่าไหร่นะครับ ถ้าต้องเชื่อว่าสมมติฐานเนี่ยมันคนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับหลักการก็คือหนึ่งเห็นด้วยกับเขาก่อน เข้าใจสิ่งที่เขารู้สึกตอนนี้ เข้าใจจริงไม่ใช่แบบ คิดงี้ได้ไงวะอะไรไม่ไม่เอานะไม่ไม่ดูถูกกันต้องเข้าใจจริงๆอย่างเช่นเขาบอกว่าโหขายไม่เป็นอะ ใจเราคิดโอ้โหมึงเป็นเซลล์แล้วบอกว่าขายไม่เป็นเนี่ยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคือคือในความรู้สึกคำว่าขายไม่เป็นของเขาท่านต้องเข้าใจว่าเขาอาจจะคิดไปถึงเรื่องอะไรก็ตามอย่างเช่นเพื่อนผมเป็น sales engineer พอมาเจอที่นี่ เป็นเหมือนอารมณ์แบบเครื่องสำอางบ้างเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเขาเขาขายไม่เป็นอารมณ์นั้นมากกว่าเพราะว่าท่านต้องเข้าใจเขาก่อนอันนี้คือประเด็นแรกเลยต้องเข้าใจเออเข้าใจสิ่งที่เขาคิดอันนี้เข้าใจนะลูกลูกเล็กอ่ะเข้าใจงานยุ่งเข้าใจไม่ชอบขายโอเคเข้าใจนะครับและท่านถัดท่านถัดมาคือท่านต้องบอกว่าท่านก็เคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกันกับเขา คือการเป็นพวกเดียวกับเขาก่อน การที่ท่านจะเคลียร์ข้อโต้แย้งได้ดี การที่เรานั่งตรงข้ามกันเนี่ยมันก็แค่แค่แค่ท่านั่งนะขอโทษนะครับ มันก็เหมือนต้องเป็นปฏิบัติต่อกันหรืออะไรอย่างนี้แล้วนะแล้วเขาต้องรู้สึกไหมว่าเรากำลังจะเริ่มคุกคามเขา เหมือนจับจับเขาสมัครบ้างละขายสินค้าให้เขาบ้างละนี่เขารู้สึกตั้งการ์ดตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับถ้าให้รู้สึกดีขึ้นในการสนทนานี้ท่านต้องรู้สึกเป็นพวกเดียวเขาก่อน เป็นพวกเดียวกับเขาโอเคนะเห็นด้วยเข้าใจเป็นพวกเดียวกับเขานะครับและท่านก็เชื่อมโยงนะครับหมายถึงว่าเมื่อท่านรู้ได้เข้ามาที่นี่แล้ว ท่านก็เชื่อมโยงว่าท่านได้ค้นพบอะไร ทำให้ท่านเปลี่ยนใจ จากที่รู้สึกแบบเดียวกันเคยเป็นแบบเดียวกัน และทำไมท่านถึงเปลี่ยนใจได้ ไอ้ตรงท่อนสุดท้ายนี่แหละท่านเอาข้อมูลทั้งหมดเลยที่คุณต้อยกับคุณนกเนี่ย บอกมาเมื่อกี้ที่เราเตรียมตัวเนี่ยเอามาใช้ท่อนหลังนี่แหละ อย่างมีเหตุมีผล อย่างเข้าอกเข้าใจเขานะครับอย่างไม่ได้เอาชนะเขา จำไว้นะครับการตอบข้อโต้แย้งเป็นการปรับทัศนคติ หรือเป็นการเปลี่ยนมุมมองของเขา แต่ไม่ได้บอกว่าเขาผิด ฉันถูกอะไรเงี้ยแกไม่รู้ฉันรู้อะไรเงี้ยมัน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 เราเราไม่ได้สิ่งนั้นมาเป็น point นะครับเข้าใจผมไหม เราไม่ได้คะแนนจากสิ่งนั้นนะครับเออไม่ได้เงินจากอยากแบบนั้นไม่ใช่เราต้องเปลี่ยนมุมมองเขาเหมือนที่เราเคยถูกเปลี่ยนมุมมองมาก่อน นี่คือสิ่งที่การตอบข้อโต้แย้งที่มันมีประสิทธิภาพมากไม่งั้นท่านจะไม่สามารถ follow up หลังจากนั้นได้ หมายความว่าวันนั้นอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าเอ่อจะเขาจะจะร่วมธุรกิจกับเราไหมเริ่มใช้สินค้ากับเราไหมแต่ถ้าท่านตอบข้อโต้แย้งได้ดีเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นมืออาชีพ เราไม่ใช่คน แบบไม่ไม่รู้สึกไม่ไม่ไม่ดูก้าวร้าวอ่ะแล้วเป็นคนที่น่ารัก แล้ววันหนึ่งเมื่อเขาเนี่ยนึกถึงธุรกิจนี้เขาจะนึกถึงใครครับ นึกถึงเราเพราะเราน่ารักเราเป็นมืออาชีพ เราไม่ใช่แบบเหมือนโทษนะครับถ้าใครตอบข้อโต้แย้งได้ดีเนี่ยผมยืนยันทุกคนจะถูกชมคำนี้ว่าเออเฮ้ยแต่แกดีนะแกไม่เหมือนที่อื่น แต่ทำไม่ทำไม่รู้อันนั้นอีกเรื่อง แต่ถ้าได้คำคำนี้มานะผมยืนยันว่าท่านกำลังจองเขาไว้ได้แล้วนะครับการตอบข้อโต้แย้งมันมันมีผูกต่อเนื่องไปไปหลายปมอ่ะจากแบบนี้โอเคไหมนะครับและจุดเชื่อมโยงเนี่ยเราก็มีเนื้อหามีข้อมูลนะครับและอาจจะตบท้ายด้วยอันนี้สำคัญมากๆนะครับการ tee up คนที่ใกล้เคียงเขา หรือถ้าเราเป็นเหมือนเขาเลยเราเรา tee up เราได้ไหมหมายถึงว่าจอยตัวเราเองได้ไหม ในมุมนั้นอย่างเช่นเจอคนกังวลเรื่องเรื่องสินค้า เราก็บอกเลยเออเรามีปัญหาเรื่อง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 เกี่ยวกับแพ้ง่ายเหมือนกันเราแชร์ตัวเราได้ไหมอ่าถ้าเราไม่เป็นอย่างนั้นล่ะ เรา tee up คนอื่นได้ไหม อย่างเช่นคนแพ้ง่าย tee up เอ่อคุณนกได้ไหม ได้ถ้าเจอคนที่ทำงานประจำมาและเป็นคนที่ไม่ชอบธุรกิจเครือข่าย tee up พี่ต้อยได้ไหมครับ ได้นะครับ ลูกเล็กอ่ะ tee up เพื่อนในทีมได้ว่าเขาเป็นยังไงนี่คือผลว่าทำไมท่านต้องมา center บ่อยๆทำไมท่านต้องฟังเข้างานเกรดไปงาน เอฟ สาม ไปงานที่ฟังแรงบันดาลใจคนอื่นนะครับท่านจะเอามาใช้ตอนนี้แหละ มาใช้ตอนนี้เลย และที่สำคัญถ้าท่านได้เข้ามาบ่อยๆ เวลาเจอผู้นำคนไหน ท่านไปถ่ายรูปไปทักทาย บอกเออสวัสดีครับผมชื่อตู่ครับเป็นทีมงานพี่นกครับ สมมติมาถ่ายรูปกับกับพี่เจอรี่ผู้นำของเรา แม้ว่าท่านจะมี downline หมื่นเป็นแสนยังไงนะ แต่ท่านอะ เข้าหาเขาตลอดหมายถึงไปถ่ายรูปเจอตลอดตลอดเวลา แล้ววันหนึ่งเผอิญใครจะไปรู้ล่ะ ใครจะไปรู้นะครับ ว่าวันหนึ่งเรากำลัง tee up พี่เจอรี่อยู่ และพี่เจอรี่เดินมาพอดี ใครจะไปรู้ท่านนึกออกปะ แล้วท่านได้แล้วเหมือนท่านรู้จักกับแกท่านกับท่านรู้จักกับพี่เจอรี่จริง ๆ ด้วย มันก็มีพลังส่งมหาศาลด้วย อันนี้อันนี้อันนี้พูดเผื่อไว้นะครับ ว่าการ tee up มันสำคัญมากๆ พูดประวัติให้ถูก เขาเป็นคนยังไงใกล้เคียงกับ prospect หรือเพื่อนเรายังไง อันนี้จะเป็นข้อมูลสนับสนุนนะครับฟังผมดีนะ เป็นหลักฐานจริง ๆ ยืนยันว่าสิ่งที่เราเชื่อมโยงนั้น มันมีตัวตนจริง ๆ นะครับ นี่เป็นน้ำหนักตอนสุดท้ายเลยที่ปิดได้ แล้วก็ตอบข้อโต้แย้งได้นะครับงั้นผมให้หลักการประมาณนี้
ถ้าคุณรู้สึกชอบ ใช่ โดนใจ training ดีๆ และข้อมูลใหม่ๆจาก WinnerShip รีบกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันนะคะ ให้คอนเทนต์ดีๆจาก WinnerShip ถึงมือพวกเราทันทีทันเวลาค่ะ